สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระบัวรอบนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542นะครับผมก็เป็นนะครับพระ ที่สวยอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งนะครับของทางวัดช้างให้นะครับ องค์นี้มีกล่องเดิมนะครับ กล่องก็จะใหญ่เลยนะครับใหญ่ฝ่ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้ จะใหญ่ฝ่าชาวบ้านเขานะครับ แบบชัดเจนนะครับ มาดูกันที่กล่องสักนิดนึงนะครับ ที่กล่องนะครับผม หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นฉลองสัมมณศักดิ์ พระไพศาลสิริวัฒน์เจ้าอาวาสวัดช้างให้ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ5 ธันวาปี 42ก็เป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของเจ้าวาดวัดช้างให้ณขณะนั้นนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นที่ยอมรับนะครับกันว่านะครับผม ท่านอาจารย์นองปลุกเสกอย่างแน่นอนชัดเจน 100% นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปี 42 วัดช้างให้ ก็บัวรอบเนี้ยจะมีสร้างพิมพ์เดียวนะครับบัวรอบพิมพ์นี้เลยนะครับผม แล้วก็เนื้อที่สร้างนะครับก็จะมี2เนื้อคือเนื้อนวโลหะ และก็เนื้อเงินนะครับผม เนื้อนวโลหะนะครับแบบนี้นะครับสร้าง 2,542 องค์ เท่ากับปีพ.ศ.นะครับ ส่วนเนื้อเงินนั้นนะครับสร้าง199องค์เท่านั้นนะครับผม เนื้อเงินนะครับ199องค์ นี่นวะนะครับก็เป็นนวะเต็มสูตรนะครับ แก่เงินแก่ทองคำนะครับผม แล้วก็มียาขัดแดงด้วยนะครับพระองค์นี้นะครับผมได้มาจากพี่ท่านหนึ่งทางสงขลานะครับ ที่ว่าเล่นพระด้วยกันมานานเป็น10 ปีแล้วนะครับ ก็ส่งมาให้นะครับเนื้อเงิน เนื้อนวะนะครับผิวสวยมากนะครับองค์นี้ ผิวนี่ยังเนื้อนาคเลยนะครับ เป็นเนื้อนวะยาขัดแดงนะครับผิวสะอาดสะอ้านนะครับ เนี่ยผิวยังเนื้อนาคเลยนะครับ นี่ผมเอาเตารีดเนื้อนาคให้ดู องค์นี้หล่อผิวไฟขึ้นมาได้สวยมากนะครับ พิมพ์พระนะครับของพระรุ่นนี้นะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกับ บัวรอบวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2508นะครับจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผม เพราะว่าถอดพิมพ์มาจากบัวรอบปี08นั่นเองนะครับ ปี08นี่ก็ราคานี่ก็ 3-4 แสนนะครับสวยๆ เราก็มาใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ เนี่ยถอดมาจากพิมพ์ปี08ตรงนี้จะมีหลุมทุกองค์นะครับเนื้อเงินก็เป็นแล้วก็ตรงเศียรหลวงปู่ทวดนะครับจะมีหลุมเล็กๆนะครับอยู่ คือพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าถอดมาจากพิมพ์ปี08ผิวสวยมากนะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีการ ตอกโค้ดนะครับ หลายตัวนะครับ วัดช้างให้เลื่อนสมณศักดิ์5 ธันวาปี42หมายเลข306นะครับ หมายเลข306ก็เป็นเลข3หลักนะครับ306รวมได้9นะครับ จี๊ดเลยนะครับผิวองค์นี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยต้องซีลใส่ นะครับถุงพลาสติกให้ดีนะครับ ดูตรงบัวก่อนนะแล้วกันนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อนวะยาขัดแดง ยาขัดแดงนะครับเนี่ยบัวเต็ม ก็จะมียาขัดแดงฝังอยู่ตามซอกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผิวแดงๆแบบนี้นี่ถ้าเป็น08เนี่ยองค์นี้นี่ 450,000 นะครับ ถ้าแดงขนาดนี้นะครับ ผิวแดงกับไม่แดงเนี่ยต่างกันถึง 200,000 นะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ มียาขัดแดงฝังอยู่ เป็นพระหล่อนะครับ ริ้วจีวร สังคติ โอ้โหนี่นะครับ ไหปลาร้านะครับคมปิดเลยเส้นคอ คอยังหล่อเต็มเลยนะครับ ยาขัดแดงฝังอยู่ริ้วจีวร แน่นๆนะครับ จมูกสวยมาก หน้าตาสวยมากนะครับองค์นี้ แดงแป๊ดเลยนะครับพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้ถือว่ามาเต็มเหนียว ผิวแดงแป๊ดเลยนะครับ กระแสพระดีมาก พระเป็นพิมพ์ประกบนะครับเราจะเห็นรอยประกบพิมพ์ ด้านข้างนะครับวิ่งมาเป็นเส้นเลยนะครับ พระเป็นพิมพ์ประกบ พระวัดช้างให้เนี่ยสร้างได้สวยนะครับผมเลยเล่นชอบมากนะครับ นี่หลุมตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ตรงเศียรนะครับ ถ้าคนมีองค์เดียวนะครับก็จะมองว่าพระองค์นี้ มีตำหนิอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นทุกองค์นะครับ ถ้าคนมีพระเยอะจะรู้นะครับว่าพิมพ์พระเป็นแบบไหน เนี่ยถอดมาจากพิมพ์ปี08แล้วเราจะเห็นกลมๆตรงนี้นะครับมีทุกองค์นะครับ กลมๆตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนพี่ๆไม่เห็นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับพิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผม เป็นโค้ดตอกมือนะครับวัดช้างให้ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ5 ธันวา 306นะครับ มีลุงขึ้นด้วยนะครับ องค์นี้เนี่ยแหมน่าเลี่ยมแฝงจริงๆนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าชื่อรุ่นดีนะครับเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับมีกล่องเดิมพร้อม หมายเลข306นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 13,500 บาทนะครับ สนใจโทรนะครับผม0988นะครับ541366เชษนะครับผม นี่นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับแล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผม จะได้แจ้งเตือนนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ